ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ไม่ จะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้ ไอ้เด็กเหลือขอนี่ ไม่กล้าขัดขืนฉันหรอก จะก่อเรื่องอะไรได้เชียว แต่ตายไปซะก็ดีนะ ตอนนี้รีบทำให้มันเสร็จเสร็จ คุณชายน้อยตกบันไดมีเลือดออกด้วย รีบเรียกหมอเดี๋ยวนี้เลย ชายอยู่ที่ไหน รีบบอกคุณชายเดี๋ยวนี้ คุณชายเกิดเรื่องแล้วครับ ใครอนุญาตให้แกเข้ามา จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นานเฉิง ฉันเป็นคนมาส่งคุณแล้วคุณก็ ปวดหัวเป็นบ้าเลย คุณชายครับ คุณชายน้อยตกบันไดลงมาครับ ว่าไงนะ แม่ รีบเร็วเขาสิ พี่จิงซีอยู่ในห้องพักผู้ป่วย เราต้องไปดูเขานะ จริงๆ ดึกป่านนี้ลูกได้ข่าวเรื่องจิงซีได้ยังไง ลูกฝันไปหรือเปล่า หนูรู้จริงๆนะคะแม่ ถ้าแม่ไม่เชื่อเข้ามาดูด้วยกันสิ จริงๆ ไปรบกวนคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง
พวกคุณเป็นใครนะ
สวัสดีค่ะคุณปู่ หนูชื่อเซิงสือซิงค่ะ นี่คุณแม่หนู เรามาเยี่ยมพี่จิงซี เอ่อท่านประธานสวัสดีค่ะ ดิฉันเซิงอันหลาน ผู้จัดการโรงแรมเซินถังค่ะ ท่านประธานวีอยู่ที่นี่ แสดงว่าจิงซีได้รับบาดเจ็บจริงๆนั่นแหละ
เข้ามาสิ
จิงซี ททำไมถึง
จิงซีก็ตกบันไดลงมาหัวแตกเย็บหลายเข็มแขนหักด้วยนะ
น่าสงสารจัง เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เรื่องที่จิงซีบาดเจ็บนอกจากคนในบ้านแล้วก็ไม่มีใครรู้ เธอได้ข่าวมาจากไหน
ฉันได้ข่าวมาจากซิงซิง ฉัน
ฉันบอกเองแล้วมันยังไง ยังมีหน้าทำหน้าบึ้งสงสัยคนอื่นอีก คนก็สอนลูกสาวได้ดีขนาดนี้แท้ๆ ก็ดูตัวเองสิ จิงซีอยู่บ้านยังได้รับบาดเจ็บขนาดนี้
ท่านคะวันนี้นานเฉิงเหนื่อยมาก เขาไม่อยากจะ
หุบปากเดี๋ยววันนี้ฉันจะสืบสวนอย่างละเอียด ใครมีส่วนเกี่ยวข้องอย่าหวังจะรอดเลย คุณเซิง ฉันได้ยินว่าคุณช่วยจิงซีไว้แล้ว จิงซีก็ชอบคุณมากด้วย แต่สะดวกเมื่อไหร่มาเยี่ยมจิงซีบ่อยๆนะ ต้องดีใจแน่ๆ
ได้สิคะ ฉันเองก็ชอบจิงซีเหมือนกันค่ะ
เธอยังจะอยู่ที่นี่อีกเหรอ
ฉันไม่รบกวนแล้วนะคะ แต่แก่นี่ทำไมทำดีกับเธอขนาดนั้น คงไม่ได้ชอบเธอจนจะให้มาเป็นแม่เลี้ยงของหยูจิงซีหรือไม่ได้นะ ฉันต้องกำจัดเธอให้ได้ อ่ะ เราหิวข้าวมากเลยค่ะ
โอ้งั้นปู่จะพาเธอไปกินของอร่อยนะ อาหารบำรุงที่นี่ก็ไม่เลวเลย
รอเดี๋ยว หมอบอกหรือยังคะว่าจิงซีจะตื่นเมื่อไหร่
หมอฉีดยาสลบไป ฤทธิ์ยายังไม่หมดนะ คำพูดของคุณปู่เธอไม่ต้องใส่ใจหรอก เธอเองยุ่งมากอยู่แล้ว เรื่องหญิงซีนะ ฉันจะจัดการเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยากมาดูจิงซีด้วยนะเขาชอบอาหารที่ฉันทำ บางทีอาจจะฟื้นตัวเร็วขึ้นก็ได้ ซึ่งอันหลาน
เธอทำดีกับทุกคนขนาดนี้เลยนะ
ฉัน แผนสำเร็จ อะไรนะ ความสัมพันธ์ระหว่างเซิ่งอหลังกับหยูจิงซีคือแม่ลูกเหรอ
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ